ก่อนที่ดิฉันจะย้ายเข้ามานะจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังคือเรื่องอาหารการกินเนี่ยดิฉันมีความประทับใจคุณตะวัน ค่ะสวัสดีค่ะแม่หนานมาอีกแล้วค่ะ และจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังคือเรื่องอาหารการกินเนี่ยดิฉันมีความประทับใจคุณตะวันเขาเคยมีแฟนคนไทยที่ดีนะคะที่แนะนำคุณเขาไปแล้ว เพื่อนหญิงของเขาอะไรเนี่ย พอดิฉันไป ดูดอกไม้ ไปเยี่ยมคุณเขาครั้งแรก ไปดูดอกไม้คุณก็ทำผัดอาหารให้กินนะ ผัด ข้าวผัดเขียวหวานซึ่งดิฉันไม่เคยกินเลย นี่แหละคือความประทับใจครั้งแรก ที่เขาทำอาหารให้กินนะคะ แล้วก็ดิฉันก็ตอบแทนบุญคุณเขา โดยการทำอาหารไทยซึ่ง ก็คิดว่าตัวเองก็มีความคล่องตัวในเรื่องการทำอาหารอย่างง่ายพอสมควรนะคะอย่างง่ายพูดง่ายทำนิดๆหน่อยก็อร่อยคือยอตัวเองชื่นชมตัวเองว่างั้นซะ พอทำอาหารไทยเนี่ย มันคนเราไปใหม่มันก็คิดถึงเมืองไทยอย่างนั้นอย่างนี้สิ่งสำคัญก็คืออาหารไทย ยังไงก็ช่างความรักทำให้ เรานี่มีการปรับตัวเข้าหากัน มีการทำเอกสารที่ทั้งสองฝ่ายนี่ยอมรับได้นะคะ แล้วตัวเราเหมือนกันก็คือไปอยู่โน่นก็ปรับตัวเข้ากับเขามาอยู่นี่นะคะดิฉันก็ทำคือเป็นผู้แปลภาษาเป็นการ เชื่อมสัมพันธ์ระหว่างคนไทยกับคนต่างชาติทำให้คนต่างชาติเข้าใจคนไทยถึงแม้ว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันแตกต่างนะคะ แต่ เราก็มีความเพียรพยายาม รักสองวัฒนธรรมเนี่ย มันยุ่งยาก แต่ ไม่ได้ยากเกินความสามารถถ้าคุณมีความเพียรพยายามนะคะ สิ่งสำคัญคือ เราทำให้ดีที่สุดในการปรับตัวเข้าหากัน และก็ ยอมรับในสิ่งที่เป็นไป ทำใจให้มีความสุข ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมติดตามนะคะ กด ไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้แม่หนานด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ